สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ใจกลางเมืองราชบุรีแล้วนะคะ มาตามรีวิวขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เหมือนเราเห็นลิบๆอยู่ตรงนู้นนะคะ คนเยอะๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวป้าไป มาถึงแล้วค่ะผักอลังการมาก เดี๋ยวไปดูกัน น่ากินมากค่ะ โอ้ยมีทุกอย่าง อืม กินทุกอย่าง อลังการมากจ้ะ อลังการมากจ้า รีวิวนะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานช่ำๆ รสชาติดีมาก
อร่อยไหม
ไม่เข้าปากนาทีอ่ะ
นี่นี่วะ นี่นี่นี่ กินได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวจิ้มให้ก่อน
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
เฮ้ย ขมไม่เหี้ย แบบมัน
มาละมีปลาร้า
อืม
ที่มันเดินมาอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนลองที่มัน
ป้ามีข้อแม้ว่าตักน้ำพริกได้แต่ต้องกินให้หมด ได้จ้ะ หนูจะกินให้หมดให้ดู
อันนี้ใบอะไรวะเนี่ย
กินให้เหรอ เรามารีวิวอ่ามันเหมือนน้ำพริกหนุ่มนะคะ
เออกินน้ำพริกมันก็จะไปฆ่าหนูสิ
อร่อย อันนี้น้ำพริกกะปิค่ะ ขนมจีนก็อร่อยน้ำพริกก็อร่อยผักก็อร่อยด้วย นี่ขนมจีนค่ะ
ขนมจีน
ส่วนงานหอมๆยอดใบมะม่วงหิมพานต์ คือกับทอดมา อร่อย
หนึ่งเหมือนกัน